น้องทำอะไรอ่ะ ดูดิดูดิทำอะไร
ฮะ มองไม่เห็นเลย
โอ้โหปูตัวใหญ่
มาอย่าพี่ถือให้
โอ้ยปูตัวใหญ่
แล้วปล่อยแล้วปล่อยไม่พูดถึงตรงนี้
โชว์โชว์โชว์ โอ้โหตัวใหญ่จังปูอะไรปูอะไร
ตรง
ปูอะไรครับ
ลม
ปูลม
นี่มีลายคนจากกูข้างหลังด้วยนะแล้วจะเป็นตัวเมีย
โอ้มีลายด้วย ตัวผู้ตัวเนี้ย
ไม่มันคือตัวผู้ตัวผู้ตัวใหญ่
ตัวนี้ตัวผู้ อ่าตัวผู้ตัวใหญ่ เดี๋ยวมันก็วิ่งหนีอีกอ่ะ
วิ่งเลย
อ๋อที่เลือดกำเดาออก
ใส่ที่ปากแล้วนะ
เลือดกำเดาออกเต็มเลยเนี่ยเห็นไหมเต็มกระชอนเลยอ่าหนีแล้ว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 
ผัดกระทะก่อน
ผัดกระทะผัดกระทะ
โอ้ยอร่อยอร่อย
ผัดปูให้อร่อย เอาไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
อร่อย
อะไรนะ
ใส่เลยอ่ะ
อะไรนะครับ
ที่ลงให้หน่อย
เออเออไป นี่มาเที่ยวใจดีรีสอร์ทนะครับตอนกลางคืนก็เลยมีกิจกรรมพาน้องพีพีมาเดินริมทะเล ก็ได้จับปูลมนะปูลมตัวใหญ่เต็มหมดเลย ไปดูซิว่าพีพีได้กี่ตัวแหละ ลองเดินไปดูครับ อ๋อโชว์โชว์เพื่อนโชว์เพื่อนเต็ม <laughs> โชว์เพื่อนพีพี พีพี อยู่นู่นกองอะ <laughs> เอาไปดูไปดูไปดู ระวังนะหกล้มนะ ทะเลตอนกลางคืนครับ ลิบๆน่าจะไม่เห็นแน่เลยในมือถือ มีเรือไดหมึกสีเขียวๆเต็มเลย อ่ะไปดูน้องพีได้กี่ตัวแล้ว
ตัวนี้หนักหลายกิโล
แล้วน้องจะติให้มันมีทรายทำไมอะครับ
มันออกอยู่ตรงนี้ปูไม่อยู่
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มันออกว้า
เออ
วออกแล้ว
นี่ไงนี่ไง หูได้หลายตัวแล้ว ตัวใหญ่เต็มเลยเอออย่าทำเพื่อนอย่าทำเพื่อน
ไอ้ลงไป
ไม่ลงไม่ลง
อ่า มาแล้วพี่จะไม่เจ้าเจ้าเจ้า อ้าวแต่กูดูกุ้งหน่อยดิ
กุ้งมันตัวเล็กอยู่ในนั้นแหละตัวเล็ก
อุ้ยน่ารักเก่งๆพี่อยากได้ตัวนี้อ่ะตัวนี้น่ารักอ่ะ
เออ
ได้ถ้าเธออยากถ้าเธอมีกระถาง
มีกระถางอ่ะ
นี่